เจอกันที่ใหม่สถานที่ใหม่นะครับไม่เคยมาเหมือนกัน ตะกี้ถามบ่าวโน้ตแล้วว่าคลองบางปูนะ
ของบางปู
เนี่ย สะพานสูงมากเลยสะพานเหล็กด้วยตรงกลาง
เหล็กวันเหล็ก
โอ้มีสะพานเหล็กด้วย โอเคเจอกันครับ วันนี้ บ่าวโน้ตก็ตัดผมทรงใหม่นะครับ <laughs> ทรงใหม่ไม่ได้ใส่ชุดไอ้ซุปเปอร์แมนนะ ไม่ไม่ได้ซุปเปอร์แมนนะ ใส่ซุปเปอร์แมนเรื่องมากับอีกคนนึงนะลูกพี่เสาลูกพี่เสาจะมาเดี๋ยว ผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคลองบางปูดูหน่อยสักหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำนิ่งๆใสๆนะ เหมือนฝนจะตกด้วยซ้ำไปโอเครอบแรกนะครับไปแล้วครับ โอ้ย จะได้หรือเปล่าเนาะวันนี้น้ำใสๆ โอ้ยมีโดดมีโดดมีปลาโดด ครับครับโอ้ได้ครับได้ครับโอ้ รอบแรกก็ได้นะครับโอ้โห ได้มาแล้วครับ อ่า ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
ทำไมมีแต่ตัวเล็กๆเลย
ตัวนี้ <laughs> มีถุงป่ะ มีถุงมาไหม
เดี๋ยว
อ่าโอเคโอเค
เอาอยู่บ่เขาคือตัวใหม่วะ
เอาเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเลย
ไปหมก
<laughs> ไปมกไปมกอะไรไปต้มโอ้ยเพื่อนนี่ผักตบชวาอะไรนะ ฝั่งนี้นะครับเนี่ยบ่าวโน้ตกำลังเดินไปเอาถุงอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ผักตบเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเรามา เดี๋ยวให้บ่าวโน้ตลองตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ช่วงนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ผักตบเต็มหมดเลย นี่ก็บรรยากาศช่วงเจ็ดโมงยี่สิบครับเจ็ดโมงยี่สิบ อากาศก็เย็นสบายครับช่วงนี้เรามาเช้าครับเพราะว่า นักแสวงโชคเยอะนะฮะแสวงโชคเยอะแสวงหานะครับ ได้ถุงมาแล้วเย่ <laughs> โอเค
เหมือนจะมีแต่ลูกปลา
เหมือนจะมีลูกปลาผมอยากให้เรามาลองฝั่งฝั่งนี้มันจะมีที่หนึ่งตรงนี้ไม่รู้จะได้ปะเออ
นี่วะเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลอง
เออ
มันใกล้ๆพักลมปลาไงอยู่
อันนี้จะถุงข้าวใช่ไหม <laughs> นี่เราไม่มีถุงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เราไม่มีถุงแล้วใช่ไหมถุงใช้ถุงข้าว
อ่าตรงข้าว
<laughs> โอ้ยหน่อย โอเคโอเค
เฮ้ยปลาขาวในยูนี่ปลาขาว
ปลาเอาปลาขาวแล้วอ๋อมาแล้วปลาขาวโอ้ติดปลาขาวด้วยนึกว่าจะปลานิลไม่เห็นเนาะตะกี้เนาะ เออ
เอามันก็บอก
<laughs> อืม เราจะหวานได้สองสามรอบอยู่เพราะตรงนี้คนเงียบอยู่นะครับโอ้ปลาขึ้นอยู่ตรงนู้นนะ โอ้เลยไม่รู้ปลาหรืออะไรนะขึ้นอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตตรงนี้นะครับผมเก็บครับ
ปลาขาวครับตัว
ครับ อ่ะ ผมเห็นขึ้นอยู่ตรงนู้นแต่มันไกลเกินสะพานนี่เราไปเรื่อยๆตรงสะพานนู้นก็น่าจะหวานได้นะ เห็นบ่าวโน้ตว่าจะลองไปไล่ๆทุกสะพานเพราะว่า เราจะไปสุดกันที่ไอ้สะพานที่เรา อ่าสะพานฟ้าแล้วกันเนาะสะพานฟ้าสะพานเขียว ที่เรามีประวัติไว้อยู่นะประวัติไว้นะ <laughs> ความทรงจำเสียเวลาครึ่งวันนะอ่าอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าผมผมไม่ให้บ่าวโน้ตลองหว่านดูว่ามัน เป็นไงบ้างโอ้โห ไปแล้วครับมันเหลือที่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับที่จะหว่านได้นะ
โอ้ยเกือบเกือบแล้ว
อะไรเอ่ย ปอเหรอเอาโว้ มาแล้วครับมาแล้วรอบนี้มาเยอะเลย โอ้โห
แต่ต่อเยอะ
แต่ต่อเยอะ
แล้วเมื่อกี้ดีแล้วมันหลุด
อ๋อโอเคโอเคบ่าวโน้ตบอกต่อเยอะนะครับแต่ว่า
ต่อเยอะแต่ปลาก็เยอะเหมือนกัน
ปลาเยอะเหมือนกันตรงนี้เป็นที่ปลาอยู่เยอะนะอืมไปปักตบเนาะอืมแต่ว่าปลาออกจะมาออกหาช่องว่างนะ
โอ้นี่ได้เยอะอยู่นี่
อันนี้รอบที่สองครับรอบที่สองนะ ได้ปลาขาวปลานิลโอ้ตัวนี้รอบนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมนะ
ที่ แล้วโอ้มันตกนะเนาะ ลงไปตกนี่ยากนะต้อง
อืม
ดูนะต้องรอดสะพาน
<laughs> อันนี้ไม่ลงด้วยนะ <laughs> เพราะว่าประสบการณ์ลงแล้วเล่นกับน้ำนี่ลึกเหลือเกิน เออโอเคนะครับ อ่า โอเค รอบนี้เราโอ้โห
อ้าว
ดูผลงานครับห้าตัวครับ อ่ะหกตัวครับหกตัวนี่ครับเนี่ย
ตัวตัวเล็กมากก็ปล่อย
อืม เออ
นะครับตัวน้อยไรก็ปล่อย
เออ โอ้โห เดี๋ยวเก็บไป
ตัวใหญ่เลยอย่าปล่อยด้วยนะ
<laughs> หาสองตัวแล้วปล่อยไป เอาไปหมดเลยวะเอาตำรวจน้อยครับ เก็บไปหมดเลยเอา
ไปตาก
<laughs> เอาไปตากไปตากครับบานนไปตาก ถ้าไปตากเกลือเขาพอดีมันขยายออกเนาะผ่ากลางเนาะเออเห็นยายทอดมาให้กินอยู่ก็แซ่บอยู่ โอเค หวานซ้ำมีรอบป่ะหรือไงเอ่ย
บอ
ป่ะพอได้บอกเดี๋ยวย้ายไปอีกย้ายไปอีกบอกน้องบอกจะไม่หวานซ้ำ
โอ้พี่ประวันซ้ำมั้งยังบอ
ต่อปอไม้ดิ อ๋อต่อไม้ต่อไม้ <laughs> มาฝั่งนี้ก็ได้เนาะฝั่งนี้ก็ได้เออนี่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอเคแต่เรายังไม่ได้หว่านมุมนู้นนะสะพานมุมนู้นแล้วก็ตรงกลางมันมีสะพานขาวอีก แต่แปลกนะที่นี่สะพานมัน หลายสี เขาเรียกเฉดสีหลายสีนะฮะมาแต่ที่ก็ สะพานฟ้าสะพานเขียว <laughs> สะพานเก่าอันนี้ผสมเหล็กด้วยสะพานเหล็กด้วยกันนี่สะพานเหล็ก <laughs> เหล็กตรงกลางแล้วแปลกนะครับ อ่าที่อื่นจะเป็นไม้ใช่ไหมอ่าอันนี้มามาเหล็กตรงกลางน่าจะทางเนี่ยทางทางอบตเขาน่าจะเสริมเป็นเหล็กไปเพราะว่าตรงกลางอาจจะทรุดก็ได้ฮะเสริมไป แล้วแต่คนจะทำแต่ว่าเหล็กหนา อยู่นะครับ โอเคนี่ก็เป็นบ่อของชาวบ้านอู้นะ คนก็จะมีคนเฝ้าบ่ออยู่ ครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับย้อนแสงนิดนึง ว่าถ่ายมุมบนสะพานสูงมุมไกลนะฮะ โอ้
ได้ลง
อ่าถ้าเรามีเรือเราคงจะดีกว่านี้เนาะ <laughs> แล้วเรามีเรือเราจะหว่านได้เรื่อยๆนะ ลงลงอะไรลงดางเหรอลงดางลงแหลงไอ้ลงลงข่ายด้วย
แอนเหรอ
เออโอเคอ่ะปนุปัดก็ครับไปแล้วครับโอ้โห เออ
ปุ่มลงสั่น
เออ โอ้ หวานสองรอบโอเคเลยประทับใจเลยครับ ได้ปลา
ตอนนี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับโอ้ ได้ครับได้โอ้รอบนี้มาเยอะครับมาเยอะ อ่าไซส์สามนิ้วได้สามสี่ตัวนะครับสามสี่ตัว มานะครับ
ที่ขนาดแหมันพันกันนี่
<laughs> โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วอ่า อืม
โอ้
ขนาดสองนิ้วนะเรายังไม่เจอสี่นิ้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
น้ำ
น้ำป่ะ
น้ำครับน้ำ
อืม บานเจอน้ำเลย
โอ้ย
โอ้เจอน้ำอะไรเนี่ยไมยราบอ่ะโอ้
ระดับไพ่นั่นนะ ไอ้ไพ่น้ำ
ไผ่น้ำตัวนี้ อ๋อมีไผ่อ๋อโอเค
ไพ่น้ำ
บ่งบอกเลยโอเค ถ้า มันคงอาจจะนั่นแหละร่วงลงมา <laughs> ไผ่น้ำแกะยากด้วย โอ้เป็นน้ำด้วยต้องใจเย็นนิดนึง
เป็นน้ำ
แต่ว่าถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ลากไม้ลากไม้ไผ่น้ำ <laughs> แต่ใครเยอะนี่ไม่ไหวแล้วฮะ บานนท์ค่อยๆแกะนะฮะเพราะว่า <laughs> ถ้าเหยียบก็ทะลุรองเท้าเหมือนกันนะโอ้น้ำมาเลอะเลยเออ
แข็ง
แข็งด้วย <laughs> คำว่าหนามไผ่นี่ เหยียบตอนไหนปวดตอนนั้นนะครับหนามไผ่ไม่มีคำว่าไม่ปวดนะ อ่ะ กี่ตัวเอ่ย สี่ตัวนะครับสี่ตัว นี่นี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
เอาตัวเล็กด้วย <laughs> อืม
เล็กไม่ใหญ่
โอเคนะ
นี่ทำไมไม่ไปวาง
เมื่อกี้ไม่ค่อยบานเท่าไหร่โอเค จะหวานมุมมุมไหมมุมยังไม่ได้หวานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนาะมุมนั้นเนาะ เมื่อกี้ปลาขึ้นอยู่ไกลมาก ถ้าไม่ช็อกเกอร์ก็ได้ละฮะ <laughs> เอาเลยฐานมาช็อกเกอร์ไว้ก่อนเพราะขึ้นแรงมากเลย นะ
ไม่น่าจะมีนะชักเกอร์เพราะว่าไม่
ไม่น่าจะมี <laughs> ไปคลองเปรมไหมล่ะน่าจะมีอยู่คลองเปรมอ่ะ <laughs> อ่า โอเคบาดไปแล้วครับมุมนู้นเลยครับไปแล้วครับไปแล้วโอเค
โอ้ยได้รอบ
ไปครับปุ๊บดึงด้วยได้ด้วยครับอ๋อโอเคเลยโอ้มาแล้วครับเห็นขาวๆไหมครับเห็นขาวๆไหมครับ โอ้โหมาเต็มเลยครับวันนี้โอ้ปลากำลังขึ้นเลยครับ <laughs> ช่วงนั้นเรามามันฝนตกเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ปลาเนาะช่วงนั้นนะโอ้ได้ครับโอ้มาครับสี่นิ้วนั่นแหละมาแล้วครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่มาแล้วครับ
เดี๋ยวเอาออกกัน
ช่วงนั้นเรามามันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ฝนตกด้วยกะว่าปลาขึ้นเลยไม่ได้
ฝนตก
อืม
ไปได้ตอนเย็นไงตรง
เออได้ตอนเย็นเนาะ
สะพานคลองด่าน
เออเนาะโอ้นี่มาครับสี่นิ้วมาครับ มาแล้ว อ่า โอ้โห โอ้โหเพิ่มเลยครับเดี๋ยวขออนุญาต
นี่นี่ปลาขาวโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
ขอ ครับ
ขาวปลาขาว
ครับนี่ครับ
โอเคเลย โอ้ดีนะเสียบ่ขาดที่ว่ามันติดเลย
อ๋อดีบ่าวโน้ตบอกได้ดีแหแหไม่ขาดเจอเจอหนามไม้ไผ่เข้าไป <laughs> อืม อืม
บ่มีหมากหรอก
ครับ
กระดอกบ่มีหมาก
อ๋ออันนั้นรถมะขามเต้ป่ะ
ขามแปรขาม
ขามแปร
ขาม
<laughs> หรอ
แปรนั่นนะขาม
อ๋อครับ
ที่บ้านเอิ้นมะขามแปร
เออมะขามแปรคนคนไทย
แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นมะขามเทศ
มะขามเทศ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวบ่าวโน้ตจะบ่านอีกสักรอบครับเพราะว่าได้เรื่อยนะเดี๋ยวปั่นอ่ะไปไปครับปึ๊บ
เอาเอานี้
ไปแล้วครับ โอ้โห เอ้ย อ่า
เจ้าเจ้า
เอาแล้วบ่าวโน้ตบอกติดแล้วครับติดแล้ว <laughs> เออ
เจ้าเจ้า มาดิ
โอ้โห มาครับ
โอ้ยปลาขาวตัวเดียว
ปลาขาวตัวเดียว <laughs> เออ
โอ้
นึกว่ามาเป็นสี่ห้าตัวอีกโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรครับ
เป็นดินมาแห้งปลาขาวเอ้ยปลาโอ้ยปลานิ่นกัน
เออ อ๋อปลานินปลานินโอ้
โอ้ปลาอยู่ขอบฟัง
อืม เราจะไล่เลาะบานเขาขอฟังไหมโอ้มีคนเริ่มมาตกปลาแล้วเขามาที่หลังเราเนาะเออเขามาที่หลังเรา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบานช่วงนู้นช่วงอีกช่วงอีกสักเกือบถึงเขาแล้วก่อนแล้วกันถึงสักต้นไม้ตรงกลางตรงนั้นแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเราจะหว่านข้างล่างนะพูดถึงว่า เราจะหว่านริมๆเราก็ต้องไปทางนู้นแล้วไม่ถึงเขาแหละ อืมเราจะ
เห็นไหมนี่ตัวนี้ตัวเดียว
เอาตัวนี้รอบอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
<laughs> ไอ้ลูกปลาลูกปลา เออเก็บไปครับ
ลูกปลาพันปลาครับลูกปลาพันปลา
ปลาในคลองจะหมดเพราะเราเนี่ยเพราะเอาหมดลูกปลาก็เอาหมด <laughs> เอาไปตากแห้งครับอร่อยดีนะเล็กๆเงี้ยก็ผ่าออกมาก็ตากแห้งก็ ทอดกรอบอร่อย ตัวใหญ่แล้วก็ต้มเอา
เดี๋ยวเราไปต้มเยี่ยมเล่า
ใช่เตรียมเหล้าพอดี <laughs> สี่สิบเด้อสี่สิบเด้อสายจวดเด้อพี่น้อง สายจวดสายจวด อืม เอาตรงไหนดีมุมนี้เหรอบารถหรือไง
เอาเดี๋ยวลองดูกัน
เออลองไปอีกสักนิดไกลสักนิดนึงแหละผมว่า
เสือกมันโมยาวคือจังตัวนั้นนะ
อ๋อเสื้อเบอร์ยาวโอเคเอาเท่าที่สุดเนาะ เอาเท่าเท่าที่ได้
เสือกยาวมัน
เออ
เนาะ
จะหว่านช่วงบริเวณช่วงนี้นะครับนี่นี่ไปแล้วไปแล้วครับโอ้ โห
พบพักพบบาน
เอามาตบอีกโอ้ย
เอ้ยงามเหมือนกัน
ติดไม้แล้วครับเอาแล้วครับติดไม้
เอาอะไรยังปลา
ได้ปลาด้วยติดไม้ด้วย
เอางามไหม
โอ้
เฮ้ยปลาก็ได้เยอะ
ได้อยู่ครับปลาได้อยู่ครับโอ้ สองตัวสองโอ้สามตัวใหญ่ด้วยครับสามสี่ตัวครับมาแล้วมีใหญ่ด้วยโอ้โห มาแล้วแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าติดผักตบไม้ด้วยครับ
เอามาเอางาใหม่
โอ้ย พอดี
โอ้เป็นยัง
วางจังหวะพลาดไปนิดนึง
ใครใครก็ติดต่อ คอนี่ข้างต้องปวดขนาดเลย อากาศเย็นๆมันท่อม
อืม อืม
<laughs> เออจอด
ต่อต่อไป หาละ
งาใหม่ออกกัน
ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องแกะพวกผักตบออกก่อนนะครับผักตบและ
หนึ่งไม้เยอะ
กินมาเยอะ
โอ้ป่าปลาอยู่ริมขอบฝั่งนี้
อืมเนาะอืม
อยู่ริมขอบฝั่งนี้
ใช่ใช่
มีตัวใหญ่ อยู่ตรงกลางน้ำ
อืม
กลางสะพานไม่ค่อยมี ต้องลงไปตรง
อ๋อ
อ๋อไปยังไงนั่น โอ้มีกัน งามไหม
อ่ะตอนนี้กำลังชนละมุนกับพวกผักตบขวด
พลมุนอยู่กิ่งไม้ครับ
กิ่งไม้ขวดด้วย
ปวดทั้งกิ่งไม้
โอ้ ผักตบชาวานะครับตอนนี้โอเครู้เรื่องเลย โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยเลยคราวนี้ ไม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาผักออกด้วยฮะ
อ้าวปลา
เอามันมีผักโอเคได้อ่ารอบขอบสระครับตัวใหญ่อยู่ครับสี่นิ้วครับสี่นิ้ว
ปลาไป
นี่นะครับโอเค
ปลามันอยู่ริมขอบฝั่ง
บาดิมขอบฝั่งนะครับ นี่ครับคางดำ คางดำนะครับคางดำ
โอ้ย
นี่
ดำดีโอ้ยของแท้เลย
เออของแท้คางดำ
ดำ อย่างเงี้ย
โอ้สมบูรณ์นะสมบูรณ์น่าจะมีไข่นะเนี่ย
อืม
ไข่โอเค เหมือนปลานิลครับปลานิลเหมือนคล้ายกัน กินแซ่บกัน
ทางดำนะ
อืม <laughs> มีมีปล่อยคืนลงลงบ่อด้วยมีบ่อโน้ตปล่อยคืนลงสระด้วยนะเราจะไม่ปล่อยผักตบให้ตายนะปล่อยเป็นธรรมชาติต่อไป โอ้มีมีหมากหนึ่งมะขามเต้มะขามเต้มีหมากหนึ่ง นี่แต่ไม่กินนะมันยังดิบอยู่นะ
มันไม่สุก
ไม่ไม่ถูกที่นี่อันนี้นี่ เดี๋ยว เอา ลุงไปแล้วลุงไม่รู้มาดักอะไรโอ้ขึ้นอยู่ตรงนู้นโป๊เพียบเลยตรงนู้น
เราลงไปไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปขโมยผักเขา
ปักปักปักอ๋อ ใช่เขายังมองตาเราเราไปหวานเอาเราเราจะมาสากเขาหรือเปล่านะเราก็สากเขามากเลยนะ เออโอเค แต่ว่าปลายังไงปลาธรรมชาติมันก็อร่อยกว่าปลาเลี้ยงครับ เพราะว่า ปลาเลี้ยงมันก็เนื้อเละๆเละๆนะแล้วแต่คนชอบเนาะไม่ว่ากัน แต่ครับ
ปลาเลี้ยงมันก็จะตัวใหญ่หน่อย
เออตัวใหญ่สมบูรณ์หน่อยอะไรหน่อยแต่เนื้อมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วแต่คนชอบนะ
ผมชอบไปเราไปมุมนี้อีกรอบนึง
อืมไป มุมนี้รอบนึงแล้วเราจะไปลงตรงนั้นข้างล่างข้างล่างไหมตรงแถวนู้นน่ะ แถวตรงนู้นแถวแถวตรงตรงกลางอ่ะอย่าให้ไปหวานตรงโอ้ขึ้นบานตรงนั้นเลย หวานตามเลยเบารถช็อกเกอร์เนี่ย เออขึ้นขึ้นแบบไม่เกรงใจใครเลยฮะไม่เกรงใจเลยขึ้นอย่างใหญ่เลยนะเดี๋ยวบ่าวโนตจะหว่านตามไปนะ แต่ก็ไม่เนี่ยดักที่ทางไปนะ
โดนไม่ถึง
บาไปไม่ถึงโอ้โหแค่นี้พอโอเค ข้างๆพอข้างๆพอ คนหาปลาจะรู้ครับว่าปลาไปทางไหนนะโอเค ครับไปแล้วครับไปแล้วขึ้นมาแล้วครับโยกอยู่ครับโยกอยู่ อย่างใจเย็น เป็นครับเงียบเลยรอบนี้โอ้ได้อยู่ เราเห็นดึงขึ้นอยู่โอเคครับ เอ๊ ยังไงซะแล้วโอ้มาครับสองตัวสองตัวเอาสามตัวสี่ตัวโอ้สี่ตัวสี่ตัวเห็นละ โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับไอ้ตะกี้ขึ้นใหญ่นี่ปลานี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้โห
ตะกี้ขึ้นอย่างใหญ่เลยโอ้ยหน่อดีใจเบิด
นี่งานเป็นชักเกอร์แล้ว
อืม
เพราะป่าตัวนี้มันขึ้นแล้วมันมุดน้ำไป
อ๋อ ขึ้นแรงมากฮะ
ขึ้นมาหายใจ
เออ
อ่า
โอเค นี่ครับอ่ะ รอบนี้ เรามีจะมีถ้าเราได้เยอะกว่านี้ถุงสำรองเรามีไหม ต้องซื้อ
สำรองไม่มี
ต้องซื้อเซเว่นเนาะ
ไม่เป็นไร เพราะว่า
อืม
กระบะเรา
เออ
แล้วก็ติดเลย
เออเออเออเอาเงี้ยเอาเงี้ยเออ
เดี๋ยวเราจะเอาริมขอบฝั่งสักรอบนึงนะครับ
เออ เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมขอถังสีผู้รับเหมามาดีกว่านะถังสีนะ
ว่า ถังสีมีอยู่ไหนผมก็ได้ล่างผมก็ได้ล่าง
บออ๋อ
ก็สีออก
เออเอาถังสีมาดีกว่า เนาะจะได้ดีกว่า
สองถังอยู่ห้องอ่ะ
เออมาดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวรอบหลังเอาถังสีมาดีกว่า
เออถังสีถังสีมาใส่
เดี๋ยวไปล่างถังสีกัน
เออล่างถังสีมาดีกว่า เพราะว่ามันก็ได้ถือง่ายมันก็ได้ปลาเยอะด้วย
ว่าแต่ถังใหญ่เนี่ย
ใส่ปลาเยอะด้วยอืม
ถังใหญ่เนี่ย
อ๋อถังใหญ่
ใส่ใส่ปลาสามสิบโล
เออเนาะเออเรามาเตรียมไว้สองถังเลยผมจะได้ปลาเยอะ ปลาเล็กปลาน้อยเก็บหมดเนี่ยแหละแต่สูญพันธุ์เพราะพวกผมนี่แหละ หวานกันเอาหมดแล้วอ๋อทั้งหมด
พอฟัง
โอเคริมขอบฝั่งนะไปขอบฝั่งกอหญ้านะตรงกอหญ้านะปึ๊บนั่นแหละครับไปแล้ว ในการหว่านทุกครั้งเนี่ยผมประทับใจมากเลย <laughs> บานทุกรอบนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่โอ้ปลาเนี่ยปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับโอ้โห มาแล้วสี่นิ้ว โอ้ตัวใหญ่ช็อกเกอร์เปล่าช็อกเกอร์เปล่า โอ้ได้แล้วโอ้สี่นิ้วครับ
นี่
สี่นิ้วมาแล้วสี่นิ้วมาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
สี่นิ้วสี่นิ้วโอเคเท่ากัน
อุ้ยสองตัว
สองตัวสี่นิ้วโอเค
ฝ่ามือฝ่ามือ
ฝ่ามือฝ่ามือห้านิ้วห้านิ้วครับห้านิ้ว
ห้านิ้วห้านิ้ว
เออ
โอ้ วายมันก็ดินแห้ง
เออ นะครับ
นี่เรา
อ๋อโอเคได้แล้วครับ ในที่สุด
โอ้ยมันมีปลาใหญ่นี่มา
ฝันเป็นจริงครับฝันเป็นจริง <laughs> ฝันเป็นจริง
โอ้
เออมาแล้วมันต้องเราต้องได้นะ
รอบนี้
ต้มเลยรอบนี้โอ้โหนี่ครับนี่สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มากโอ้โอ้ย
โอ้ยเนี่ยวะ โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
อืมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาครับนี่นะครับ
โชว์โชว์โชว์
โชว์บ่าวรถบอกโชว์หน่อยอ่ะโชว์โชว์โอเค โชว์ผลงาน
ไป
<laughs> ห้านิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในที่สุดเราได้ครับได้แล้ววันนี้
สองตัวสอง
เออ อ่ามาเด้อมาเด้อนี่สองตัวครับห้านิ้วได้แล้วครับ <laughs> ไม่เคยเจอสักทีเออนี่สมบูรณ์มากเลยโอเคเก็บละโอเค
โอ้โห อยากเอาอีกตัวนึงตัวนึง
อ่ะเอามาอีกตัวนึงเหรอมาโอเคเอา โอเคไม่เห็นไม่เห็น
ปลาอยู่ริมขอบ
เออ
ปลามันอยู่ริมขอบฝั่ง
ริมขอบฝั่งแล้วจะไปหว่านตรงข้างล่างอีกไหมบานนหรือเอาข้างบนอีก ไปบน
หวานข้างล่างเวลาดึงขึ้นมัน
เหรอ
เกี่ยวหญ้า
โอ้ เออ
อุ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
มันกินบางเที่ยง
โอ้แน่นอนเลย
ว่าตอน ตอนลากขึ้นมาหูเลยว่าตัวใหญ่แน่นอนเพราะว่ามัน
อ๋อ ลากขึ้นมาเป่านนบู๊นั่นนะขึ้นตรงนู้นนะ
แห้ง
บู๊นะ เอาเกอร์หรือเปล่าไม่รู้
ให้มัน เนี่ยน้ำขอบฟังตัวใหญ่หลายแต่มันแห่งไปว่าได้ก็เพราะว่า
เออ เออเนาะเออ
ปลาเขาเจ้า ว่าเจ้าปุ๋ย
อืม เอ้มีผมมองไม่เห็นว่าใครมียืนคนอยู่บนสะพานปะ
มี
มีใช่ป่ะ
สองคน
อ๋อ
เจ้าตกปลาไอ้เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อโอเคโอเคตกปลากัน
จริงเขาไปโอ้เสีย
อืมเนาะ
ไปวานได้ด้วยป่า
เออเออนะใช่ใช่ใช่พอดีมีคนมาเราว่าจะไปสะพานขาวนั่นแหละครับเพราะว่า เอ๊ะเดี๋ยวรอดูจังหวัดสักหน่อยนึงเผื่อเขาจะไปครับแต่ว่าคนตกปลาก็อย่างว่าครับ ไปยาก <laughs> ข้าได้นั่งแล้วเรียบร้อยทั้งวันฮะ นั่งไปเรื่อยจิบไปเรื่อยเขาแล้วแหละ <laughs> ทำปลาไปด้วยมีความสุข แต่ว่าเราก็จะมีโครงการแบบนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนรอบหน้าก่อนจังหวะดีๆก่อน <laughs> เออ
ยังมีปลา โอ้ตัวนี้
บางโน้ตบอกปลาปลาปลามันมันตรงนี้มันประกอบด้วยผักตบด้วยแหละเออผักตบมันสมบูรณ์ด้วยแหละ เนาะ
ไอ้ตรงลงนั่นปลาน่าจะเยอะเลย
เออเนาะตรงกลางเนาะ
แต่มัน
อืม
เออ รถตกปลา
อืมเอ๊ะขยะตรงนั้นนิ่งเลยไม่มันไม่ไปไหนมันมันมันติดอะไรอยู่แบบรู้ ขยะตรงกลาง ระบาดอีกไหมเอาตรงนี้เหรออ๋อตรงมุมนี้เหรอโอเคโอเค
เรือปลามันจะซุกซ่อน
ครับครับครับเผื่อปลาลูกซ่อนอยู่ <laughs> โอ้ไปอ่ะโอเค
นี่เรา
เอาริมๆเนี่ย <laughs> อืม
ริมเนี่ยปลาเยอะ
ต่อเยอะนะแก่เยอะอีกคนเนี้ยเออ เป็นไงโอ้รู้สึกติดติดมาอยู่ไหมติดติดอะไรเอ่ยว่างเปล่าโอ้ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว <laughs> ถุงติดถุงมา กางเกงกางเกง
แสดงว่าปลามันตกใจ
<laughs> โอเค ไปหว่านมุมเดิมไหมมุมมุมไหมเผื่อจะมีอีก
เราต้องเปลี่ยนย้ายที่เพราะว่า
เออย้ายที่แล้วเนาะเออโอเค
ปลามันตกใจ
ไป
เนาะ
เอาเราไปที่อื่นใช่ไหม
อ่ะ
โอเค
ย้ายไหมครับ
อ่ะเปลี่ยนที่หมายใหม่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ
อ่าโชว์ทรงผมหน่อยครับโชว์ทรงผมหน่อย
โอ้โห
<laughs> เสยแล้ว